สวัสดีครับผม ก็มาเจอกับล้อ civic นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 16 นะครับ เป็นล้อรุ่นใหม่แต่ใส่ในรถรุ่นเก่าได้ เดิมลูกค้าใส่ล้อแฟชั่นมานะครับ ก็ระวังเรื่องปลอกกันสั่นต้องถอดออกด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะถอดปลอกกันสั่นออกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นล้อเดิม สเปคตรงรุ่นเนี่ยมันไม่ต้องใส่ ถ้าใส่ไปเนี่ย งานเข้าแน่ๆเลยครับ ล้อมันจะไม่ได้ศูนย์นะครับนะฮะอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับ ก็สามารถใส่ติดตั้งได้เลย เพราะว่ามันตรงสเปคอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันเป็นล้อรุ่นใหม่ ไปใส่กับรถรุ่นก่อนปัจจุบันได้นะครับ อันนี้เป็น civic ขอบ 16 เปลี่ยนทั้งล้อทั้งยางเลย เดิมลูกค้าใส่ล้อแฟชั่นอยู่อาจจะแข็งกระด้างนิดนึงนะครับ เปลี่ยนกลับมาล้อเดิมวิ่งสบายกว่า ความแข็งแรงทนทานแน่นอนกว่านะครับ โดยเฉพาะถนนเมืองไทยนะครับล้อเดิมน่าจะโดยรวมใช้ดีกว่านะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามได้ตัวนี้ได้ยาง Bridgestone เลยนะถือว่าดีเลยทีเดียวนี่ดูสภาพล้อใกล้ๆครับ ล้อไม่มีรอยครับผมนะครับสภาพล้อไม่มีรอยนะครับยางพร้อมใช้งานโหนี่ตะกั่วถ่วงยังโอเคอยู่เลยนะฮะสวยงามมากจะในยังไงติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ สวัสดีครับเบอร์โทรขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ที่หัวข้อครับ